ล่าสุดกลายเป็นขวัญใจแม่แม่กระเทยแล้วค่ะ
ขอบคุณแม่ๆทุกคนมากๆเลยที่ช่วยกันแชร์นะคะ
เอ อ
อันนี้เป็นผู้หญิงจริงหรือเป็นกระเทยกันเนี่ย
พิมพ์
เริ่มสับสนแล้วเหมือนกัน
เออ
ครบทุกๆวันก็เริ่มจะสับสน
ค่ะ
เออพิมพ์ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบพิมพ์กลายเป็นแบบว่าเขาเรียกว่านะมาเร็วเคมเร็วอะไรมีกระแส TikToker อย่างเรามันไม่เคยตกเลยสักอันหนึ่ง
คือเอาจริงๆ อะไรพวกเนี้ยพิมพ์อะมักจะไม่ได้เห็นเองคนจะชอบแท็กมาเหมือนแบบเหมือนเรียกอะเรียกให้มาว่าแบบดูหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเขาก็อยากเห็นเราโคฟอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแท็กใช่ไหมเออ หลายๆคนก็แบบว่ารอดูของพิมพ์รอดูของพิมพ์ทุกคลิป
ใช่ ใช่คือจริงๆ
เออ
บางทีพิมพ์ถ่ายอยู่มันก็จะมีเด้งมาละ เอ๊ะ ใครแท็กอะไรเยอะแยะไปหมด
เออ
แล้วก็จะเข้าไปดูว่าคืออะไร แล้วก็เลยแบบว่าอุ๊ยเลิศอ่ะ แล้วเราก็ทำเลย คือส่วนใหญ่เวลาพิมพ์เห็นปุ๊บพิมพ์จะถ่ายตอนนั้นเลย อย่างแบบคลิปล่าสุด
อ่ะ
3,500อย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เราจะขึ้นเวทีจะขึ้นร้องเพลงอยู่แล้วนะ พิมพ์เห็นคลิป 3,500 ก็เอาไว้
ดีมาก
เอามือถือขึ้นมาถ่ายเลย
ก็คือชิงทำก่อนเลยไม่ต้องแท็ก
คือเราไม่รู้หรอกว่าใครทำก่อนทำหลัง เราเห็นปุ๊บเราทำเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยตอนนี้เกสหลิว
ฮะ
อ่า
โชว์
ไม่มีเงินใช้หรอ
เออ
อ่า
เอาเท่าไร
เออ
3,500 เอาเลย
เออ
อ่า
ไหมล่ะ
เขาเรียกว่าช่วงนี้แบบพักขายสวย
ฮะ
เน้นขายคอนเทนต์
อุ้ยไม่สวยมานานแล้วนะแม่
โอ้ย
นางเอกลูก
เดี๋ยวพิมพ์ไม่สวยแล้วพิมพ์บอกข้างรอบ
หนูไม่ได้ขายสวยนานแล้วไม่ได้ขายสวยนานแล้วเลย
เออ แต่เห็นบอกว่างานเยอะมากงาน
ๆเออ
influ จากแบบ TikTok
เออช่วงนี้ influ แบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือ เอาจริงๆเราก็ enjoy แหละเพราะเวลาสมมติว่าลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาชอบสไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีอยากจะทำคลิปให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราจะเปลี่ยนสายไปทางมาทางนี้ไหมหรือว่านางเอกพักไว้ก่อนเลยไหม
ฟูเลยเหรอลูก
จริงๆมาทางนี้นานแล้ว
อ่า
งานเยอะกว่าอีกเหรอ
เออ
หรอ
ไม่คือจริงๆอ่ะพิมชอบทุกๆอย่างที่มันแบบให้ความบันเทิงอะค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นเล่นละครก็ได้หรือจะเล่น TikTok ก็ได้หรืออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบทุกๆอย่างที่มันแบบให้ความบันเทิงให้ความสุขคือชอบแบบตอนเนี้ยความสุขของพิมนะคือการที่เราแบบลงคลิปปุ๊บอะแล้วเห็นคอมเมนต์แล้วคนบอกว่าเฮ้ยดูคลิปพี่พิมแล้วแบบ happy จังเลยหัวเราะได้เพราะดูคลิปเราอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเรามีกำลังใจทำคลิปเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยคลิปเราทำให้แบบ คนเขายิ้มอะอะไรอย่างเงี้ย
มันหวั่นแบบว่าคนแบบว่าเสียลุคนางเอกไหมกลัวไหมเสียลุคนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออกลัวคนแบบว่าติดภาพนางเอกจนแบบว่า
เออติดภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เห็นหน้าแล้วขำเลยอะไรอย่างงี้
เออแต่เรามาแนวนี้นะ
อ๋อคือจริงๆอ่ะพิมก็อยากให้คนติดภาพนี้เหมือนกันเพราะว่าพิมก็วอนผู้จัดอยู่ว่าช่วยดูคลิป TikTok หนูเถอะหนูว่าอยากเล่น comedy มาก
อ๋อ
อ่า
ใช่แต่ยังไงยังไงต่อให้ทำคลิปยังไงเขาก็ยังให้ละครดราม่าพิมมาอยู่ดีซึ่งพิมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะกระทบหรอก ใช่
เออ
แต่ถ้ามาได้ก็คือดีๆนะอยากลอง comedy
มาได้ก็ดีเลย
อยากมาตลกเลย
ใช่ก็คือฝากพี่ๆสื่อวอนผู้จัดตรงนี้เลยละกันว่าอยากเล่นละครตลกมากใช่เพราะเราทำได้
เออ
แต่อย่างพอมันมีทางนี้เยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้การเลือกงานรับงานในวงการการแสดงเนี่ยมันทำให้เราแบบ เลือกมากขึ้นไหมรู้สึกว่าแบบ
อยากฉีกแนวอยากอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ
คือพิมอะชอบความท้าทายอยู่แล้ว คือเราก็เล่นมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอะนางเอกนางร้ายดราม่าเป็นคนแบบโรคจิตเสียสติอะไรเงี้ย คือเราเล่นมาหมดแล้วขาดอย่างเดียวเลยคือ
ตลกเออ
ตลก ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือบทที่เรารอคอย เราอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายแล้วมันไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
งานที่มันเข้ามาจากทาง TikTok มันมีบะเยอะไหมอะพี่พิม
เยอะเยอะเลยค่ะ ก็ต้องแบบขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยที่แบบเห็น แล้วก็อยากให้เราทำคลิปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบสไตล์การ present ของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ happy ค่ะ ก็เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วอย่างใน part งานแสดงคือมันก็ยังมีติดต่อมาอยู่ไม่ได้น้อยลงไปใช่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะแต่ทุกวันนี้ก็ยังเล่นละครอยู่ แต่ว่าบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราอาจจะยังไม่สามารถถ่ายเบื้องหลังได้หรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่บางทีอาจจะต้องเป็นความลับไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าบางเรื่องเนี่ยเราสามารถถ่ายเบื้องหลังได้ก็จะเห็นใน TikTok อยู่แล้วว่าเราก็จะชอบทำคอนเทนต์ให้หลายๆคนดู เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นความลับกองถ่ายอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอออ่ะก็ถือว่าอ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเนาะว่าแบบวาเลนไทน์ที่ฝากมาความรัก
อา
หลายคนก็แบบโอ้ยโหมุ้งมิ้งความหวานปีนี้มันหวานขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ คือจริงๆถามว่าหวานขึ้นไหมคือคู่พิมอะไม่ใช่คู่หวานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ลืมวันสำคัญมากกว่าคือเขาก็รู้ว่าคือเราอะเป็นผู้หญิงที่ชอบความโรแมนติกแต่แฟนเราอะดันไม่ใช่คนโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะให้โอกาสเราอะคือจะให้เป็นแพ็กเกจวัน
เออ วันเดียวเหรอ
แบบวันวาเลนไทน์วันเกิดก็คือปีหนึ่งมี 2ครั้งก็คือให้พิมพ์เถอะอะไรอย่าง
อ่า
เออ
เงี้ยใช
อัน่นี้ที่เราขอร้องเขาหรือว่ายังไงขอร้องเลยไหม
แต่
คือเขารู้มากกว่าเพราะเราก็จะชอบแบบเราจะไม่บอกเขาตรงๆแต่สมมุติเวลาเราเห็นเราก็จะเฮ้ยน่ารักจังเลยอะ
เออ เอออ่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง
อันเนี้ยอุ๊ย เฮ้ยดีจังเลยถ้าได้มันคงมีความสุขเราจะบอกอ้อมๆ
อ่าอ่า
ให้ซึมซับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ให้ซึมซับแต่ก็ดูไม่ค่อยซึมเท่าไร
ไม่แต่ว่าเวลาโอกาสสำคัญเขาก็ไม่ขาดตกบกพร่องถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดเป็นวันแบบเป็นเทศกาลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังทำให้อยู่อะไรเงี้ยค่ะด้วยแบบถึงว่าเขาจะยุ่งจะอะไรเขาก็จะพยายามจัดสรรเวลามาให้อะไร
แต่หลายคนนึกว่าจะเซอร์ไพรส์ไงว่าวาเลนไทน์จะเปิดหน้าไปเลย
จะโดนแบบ
ก็ยัง
อ๋อ
ไม่ยังไม่หรอยังไม่ใจอ่อนเหรอ
ก็ยัง
คือมันไม่ได้อยู่ที่พิมพ์ไงใช่แล้วคือ
เขาเออ
ใช่คือเขาก็เอาจริงๆอะพิมเข้าใจนะเพราะว่าด้วยแบบอันเนี้ยคือเขาก็ไม่รู้ว่าคนแบบเห็นแล้วเขาจะมีแบบการคอมเมนต์ยังไงพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพิมว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เก่งในเรื่องการรับมือทางสื่อ
แบบ
social ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเขาเสียแบบว่าเรื่องพื้นที่ส่วนตัวของเขาถูกป่ะเลย
ใช่ด้วยค่ะแล้วด้วยแบบว่างานที่เขาทำอยู่ด้วยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ยังมีความที่เขาจะต้องแบบ อ่ะยัง keep look เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรายังมีแบบมันใน topic การคุยมันมีการแบบว่าเปิดกันเถอะหรืออะไรอย่างงี้มีไหมอ่ะ
ก็เต็มที่ก็ใน TikTok แหละก็คือจะมีเสียงหลุดลอดมาเราจะมีเสียงหลุดลอดมาคือเอาจริงๆอ่ะนาง
เออ แบบมาเสียงมาเยอะมาก
happy นะ
อ่
เออ
คือนาง enjoy เวลาที่แบบว่าเออคนแบบแซวอะไรในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคเราก็มีเส้นให้เขาว่าแบบ
อืม อ่า
เออ
เออเขาโอเคประมาณเนี้ยเราก็จะไม่ข้ามเส้นนั้นไปอะไรเงี้ยค่ะเอาที่สบายใจทั้งสองฝ่าย
แล้วอย่างใน TikTok นี่คือเตรียมกันไหมคะหรือว่ามันคือ real ชีวิตจริงของเรา
ถ้าเตรียมจะไม่ได้อย่างนั้นเลยพูดเลยถ้าเตรียมจะไม่ได้แบบนั้น
เออ
คือพิมอะต้องเป็นคนที่แบบพิมเป็นคนที่เล่นเล่นมือถือตลอดอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายดูคลิปนู่นนี่นั่นคือบาง
อืม
moment น่ะด้วยความที่คบกันมา3 ปีแล้วเราจะรู้ว่าอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงจะพูดมาพูดประโยคนี้แน่ๆเรารู้จังหวะเลย
รู้จังหวะรู้จังหวะ
แสดงว่ารู้ทางกันแล้ว
เรารู้จังหวะว่า
แล้ว
เออตั้งเลย
อ่ะเดี๋ยวอีกสักพักนี้มาแน่แล้วก็มือก็อย่างนี้เลย ที่รัก รู้เลยเรารู้จังหวะว่าอันเนี้ยได้แน่นอนใช่มันก็จะได้ความธรรมชาติของเขาซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากให้คนเห็นความธรรมชาติแหละคือก็ไม่ได้อยากที่จะแบบมาสร้างภาพว่าแบบเออมันจะแบบยังหวานอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าแฟนเราก็เป็น
เออ
feel แบบ shot feel เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออช็อต feel จริง
ใช
เออ่ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าจะได้เห็นหน้าเต็มๆ
เห็นเมื่อไหร่
เปิดตอนแต่งงานไปเลย
เทศกาลไหน
ตอนแต่งงานไปเลย
ค่ะ
เออ
เออ
โอเคค่ะอ่ะพี่ insert เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราทีมยังโดนช็อต
อ่ะพิมพ์ก็ขอแรงนิดนึงลูก
feel แล้วเราจะเหลืออะไร